สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้นะครับผมจะพามารู้จักกับคันน่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับจากค่าย Ashino นะครับ นั่นก็คือ Ashino tycoon นะครับรุ่นนี้จะเป็นคันสปินนิ่งนะครับสำหรับตกหน้าดินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาบ่อหรือปลาเขื่อนนี้ก็สบายครับถือว่าเป็นคันเก่าแก่ที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็นสีดำเขียวนะครับ มิติของคันก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับสวยน่าใช้ครับ ตัวนี้จะเป็นคันขนาด8ฟุตนะครับรหัสของคันนะครับจะเป็น TS 802นะครับเวทคันจะอยู่ที่ 15-25 ปอนด์นะครับสำหรับน้ำหนักเหยื่อที่เหมาะสมนะครับก็อยู่ที่ 90-120 กรัมก็ประมาณขีดหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นคันกราไฟต์นะครับ ทำลายมาจากโรงงานเลยนะครับ สวยและเพรียวดีครับสำหรับสเปคของกราไฟต์นะครับจะเป็น IM8 นะครับ มาดูมือจับและด้ามนะครับ มือจับและด้ามทำมาจากไม้ก๊อกนะครับ ทางโรงงานจะเคลือบมาให้อย่างดีเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปจ้างเคลือบตามร้านนะครับอย่างน้อยก็ต้องมี 300-400 ครับ ในส่วนของ receive นะครับก็จะเป็นของ Ashino เองนะครับ ตัวนี้จะมีกันล็อกให้ด้วยนะครับ รุ่นนี้ฐานการผลิตก็อยู่ที่จีนนะครับนำเข้าโดยบริษัท Ashino ประเทศไทยนะครับ ตรงด้ามนะครับจะมียางกันลื่นให้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะมีตำหนินิดหน่อยนะครับก็ค่อนข้างที่จะเสียรูปแต่ก็รวมๆก็ดูโอเคอยู่นะครับ มาดูความสวยของแบงค์นะครับตรงโคนจะเป็นลายก้างปลานะครับไล่ขึ้นไปจะเป็นลายผ้านะครับ สวยเนียนมากเลยนะครับ ส่วนของปลายคันนะครับก็จะเรียวประมาณนี้เลยนะครับ เนื่องจากเป็นคันกราไฟต์นะครับก็จะได้เปรียบเรื่องของความเพรียวนะครับ มาดูในส่วนของไกด์นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับจะมีไกด์ทั้งหมด7ตัวนะครับ ก็จะเป็นไกด์ทรงนี้นะครับส่วนรายละเอียดของงานนะครับก็เก็บงานได้ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับ อีกอย่างที่ผมชอบนะครับของคันรุ่นนี้นะครับนอกจากความเบาและความทนนะครับคือรุ่นนี้จะมีวงไกด์ที่ใหญ่มากนะครับเวลาที่เราใช้งานตากแดดนะครับ เวลาที่เรากรอสายหรือว่าเราตีสายออกไปนะครับก็จะช่วยเพิ่มพื้นที่ในการระบายความร้อนนะครับและลดการเสียดสีกับสายเอ็นของเรานะครับก็ทำให้สายของเรามีอายุการใช้งานที่นานขึ้นนะครับส่วนวัสดุที่จะทำวงไกด์นะครับผมไม่มีข้อมูลแต่จากที่ดูก็มันเงาเรียบลื่นได้มาตรฐานดีนะครับ ส่วน balance ของคันนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ คันที่ทำ balance มาดีๆนะครับก็จะทำให้เราไม่หนักนะครับเวลาที่เราถือหรือว่าใช้งานนานๆนะครับ สำหรับคันชุดนี้นะครับ ผมเอามาจับคู่กับรอก Ashino Batman เบอร์ 4000 นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะลงตัวอยู่นะครับ สำหรับรอก Ashino Batman ผมทำรีวิวไว้อยู่นะครับ แวะเข้าไปดูได้นะครับ รอกตัวนี้ราคาค่อนข้างถูกเลยนะครับ เมื่อเทียบกับคุณภาพนะครับ แล้วก็ใช้กันยาวๆได้ด้วยนะครับ มาดูในเรื่องของ action กันต่อเลยนะครับ เรื่องของ power ของคันนะครับ จะเป็นระดับกลางๆไปแข็งนะครับ สำหรับ action นะครับ จากน้ำหนักเหยื่อที่ให้มาก็ถือว่าคันโค้งกำลังดีนะครับ ส่งเหยื่อได้ไกล แล้วก็ control ปลาได้ง่ายนะครับ ส่วน sense ของปลายคันนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นปลาที่ไซส์เล็กหน่อยก็จะดูค่อนข้างที่จะลำบากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ จากที่ผมได้ลองใช้งานดูนะครับ ก็ action ดีตีไกลครับ ส่วน power lift ก็ดีครับ ก็ control ปลาได้ง่ายดีด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเหนียว และที่สำคัญนะครับ คือมีน้ำหนักเบามากเลยนะครับ action ก็ประมาณนี้นะครับจระเม็ดโล2ขีด ใครที่กำลังมองหาคันสเปคประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าลองนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ